มาถึงนะคะ CO ทู หรือว่าเครื่องยิงควันสูง เป็นเครื่องที่สร้างความตื่นตาตื่นใจได้อย่างมาก ในส่วนหนึ่งของพิธีเปิดงานหรือการแสดงรวมไปถึงงานคอนเสิร์ตต่างๆ เป็นเทคนิคที่งานทุกงานขาดเจ้าตัวนี้ไม่ได้เลยล่ะค่ะ ของเรานะคะมีให้เลือกทั้งแบบถัง ซึ่งสามารถใช้งานยิงได้หลายครั้งและได้นานถึง สิบ นาที อีกทั้งยังแยกได้ถึง สอง หัว เหมาะสำหรับงานคอนเสิร์ต งานในผับหรือในบาร์ รวมไปถึงงานจัดแข่งการร้องเพลง และอีกแบบนะคะคือแบบแท่งเจ็ด แบบคู่ซึ่งสามารถยิงได้ในครั้งเดียว เหมาะสำหรับงานพิธีเปิดต่างๆ นิยมใช้กันค่ะ และเราก็มีให้คุณเลือกนะคะ ทั้งแบบเช่าและก็ขาย หากท่านใดสนใจ ยังคงสามารถสอบถามเพิ่มเติมตามรายละเอียดด้านล่างนี้ได้ค่ะ